สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว Droidsans เดี๋ยวนี้จะมา review ในส่วนของเจ้านี่ครับ อ่า iPad <laughs> เราเล่นครับ จริงๆเรามา review ในส่วนตรงนี้ครับ Acer Stream ครับผม Acer Stream นี่เป็นอ่า Android จาก Acer ตัวที่สามครับ ถัดจากตัว Acer Liquid Liquid E ครับผม คือเป็นในส่วนของลักษณะเป็น mid แล้วก็เป็น High End นิดนึง ตัวนี้จะอยู่ในระดับของ น่าจะอยู่ในระดับของ High End ครับเพราะว่าราคาที่ประมาณ หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับผมนะครับ โดยนี่ครับตัวเครื่องครับผม ก็จะมีกันรอยแล้วก็วิธีการติดกันรอยนะครับผมมานิดนึง ด้านหน้านี่เป็นวัสดุกึ่งโลหะนะครับผม แต่ด้านหลังนี่จะเป็นพลาสติก matte จะด้านๆนิดนึงนะครับผม เรามาดูในกล่องดีกว่าว่ามีอะไรให้เราบ้างนะครับผม กล่องก็จะเป็นรูปแบบเดียวกับตัว Acer Liquid ครับ เป็นลักษณะของ magnet ครับผมพอเลื่อนลงมาแล้วนี่ก็จะมีนะครับ ฟิล์มกันรอยนะครับผม คู่มือ warranty การคู่มือการใช้งาน อ่ะ เราไปดูในกล่องดีกว่าว่านี่ครับ small talk นะครับ micro เอส ดี ตัวนี้มันอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับผมเลยไม่มีแถมให้แปดกิกนะครับ ก็จะมีในส่วนของ charger นะครับผม แล้วก็เป็นสาย micro ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปลั๊กอ่า แล้วก็นี่เป็นซองนะครับผม แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือเนี่ยครับเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม เอาไว้ต่อออก ที วี out นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวเครื่องบ้างนะครับ โดยเนี่ยครับจะมีด้านหน้าจะมีปุ่มนะครับผมเป็นปุ่ม Home ปุ่ม Home ไม่ต้องกดลงไปนะครับ ไม่ใช่ปุ่มสัมผัสนะครับ มีปุ่ม Search มีปุ่ม Back แล้วก็ปุ่มเมนูนะครับผม ด้านล่างก็จะมีปุ่มปุ่มลัดนะครับเอาไว้เล่นพวกมัลติมีเดียครับ เป็นปุ่ม Play ปุ่ม Skip เป็น Pause อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ด้านข้างด้านนี้ก็จะมีในส่วนของ Volume Rocker นะครับผม แล้วก็ปุ่ม Power อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีส่วนของแจ็ค สามจุดห้า นะครับผม ไว้ฟังเพลงแล้วก็ใช้เป็น Small Talk นะครับผม ตอนด้านนี้ของตัวเครื่องก็จะมีในส่วนของเป็น Micro ยู เอส บี port นะครับผม แล้วก็เป็นส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ เวลาแกะออกมามันจะออกมาคู่กันเลยอย่างนี้ครับ นะครับ เป็น Micro Micro ยู เอส บี แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนของกล้องขนาด ห้า ล้านนะครับผม แล้วก็มีลำโพงอยู่ด้านล่างนะครับผม ตรงนี้จะเป็นเอามีคาเมมีชัด camera กับ shutter button ด้วยครับตรงนี้นะครับผม เป็น auto focus สอง step นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของตัว Dolby Mobile ครับผม ซึ่ง Acer นี่ใช้ระบบ Dolby Mobile นะครับผม ไปซื้อลิขสิทธิ์มา ฝาหลังนี่เป็น พลาสติกนะครับผมแล้วก็เคลือบเป็นในส่วนของ matte ก็จะ ด้านๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับ จะมีช่องใส่ซิมการ์ด ครับผมแล้วก็ช่องใส่ micro SD นะครับแถมมาแปดกิกนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูในส่วนของ โอ เอส กันบ้างครับเดี๋ยวลอง ตัวนี้มันจะมาพร้อมกับ สองจุดหนึ่ง เดี๋ยวจะลองเปิด test กันดูนะครับผม เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูในส่วนของ interface ของ Acer Stream นะครับผม ตัวนี้คือ Lock Screen นะครับผมสังเกตว่า Lock Screen นี่ สามารถ add widget เข้าไปได้นะครับเห็นไหมครับนะครับมี widget อยู่หน้าจอนะครับสามารถเลือก add widget ได้นะครับผม แล้วก็วิธีการปลด Lock Screen นี่จะใช้วิธี เหมือนกับเปิดแผ่นนะครับผมเหมือนกับแผ่นฟิล์มนะครับผมก็เลื่อนไปแล้วก็จะเปิดนี่เป็นหน้าตัว Home Screen หลัก ของตัว Acer Stream นะครับผมซึ่งจะเรียกว่า Acer Shell สี่จุดศูนย์ นะครับผมโดย จะเหลือพื้นที่ด้านบนเนี่ยหน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วตัวนี้จะเป็นในแถบด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของ Task Switcher นะครับผมสามารถ เลือกเปิดแอป ที่เคยเปิดไว้จากตรงนี้ได้เลยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราเข้า Google นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นะครับ แล้วก็ มันเป็นเวลาครับด้านขวาก็จะเป็นพวกของพวก Media Gallery นะครับ Music หรือจะเป็นวิดีโอก็อยู่ด้านนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ notification bar นะครับผมมันจะอยู่ตรงกลางนะครับนะครับมันจะแทรกอยู่ตรงนี้ พอแตะแล้วตัว notification bar นี่สามารถเลื่อนได้นะครับผมนะครับ ตรงนี้จะเป็น power control นะครับผมสามารถเปิดปิด airplane mode เปิดปิด จี พี เอส อะไรอย่างนี้ได้นะครับผม เราสามารถเลือกตั้ง alarm clock ได้ตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็นแอปที่ใช้บ่อยหรือว่าเป็น shortcut เราจะมีให้แปดแอปทำสามารถสไลด์ขึ้นแล้วก็ ที่เป็นแอปที่เหลือที่เราเคยลงไว้นะครับผมเนี่ยครับ สมมติเราใช้ Gmail บ่อยก็ลากขึ้นไปแทนตัว Map ได้นะครับ Map จะตกลงมาข้างล่าง ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ Setting ก็ มีการปรับเพิ่มนิดหน่อยครับผมคือในตัวนี้มันจะมีในส่วนของ Dolby Mobile นะครับผมซึ่งทาง Acer เขา ซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ สามารถเลือกปรับ Treble Bass ปรับ Equalizer ได้ครับผมหรือว่า ก็เจ๋งดี นะครับผมแล้วก็ ทั่วไปแล้วก็จะเหมือนกันครับก็จะเป็นในส่วนของ แอปพลิเคชันหรือว่า Setting ต่างๆ ก็จะเหมือนกับ Android ทั่วไปนะครับผม คราวนี้เราจะมาลอง run test กันดีกว่าครับผมว่า ถ้าเกิด run พวก stress test พวก graphic test เนี่ยมันออกมาประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าตัวตัวนี้นี่ Acer Stream นี่เป็น ซี พี ยู หนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ Snapdragon นะครับผมแล้วก็ใช้มีส่วนของ RAM อยู่ ห้าร้อยสิบสอง นะครับผม เดี๋ยวจะมาลอง run ดูนะครับลองเดี๋ยวลองต้องเราจะเพื่อจะให้ผลที่แบบว่าสมบูรณ์จริงเราต้องเคลียร์ พวก task ที่ run อยู่ก่อนครับเดี๋ยวใช้ตัว System Panel ครับผมเข้าไปเคลียร์ System Panel นะครับ แล้วก็เคลียร์แอปทั้งหมดที่รันอยู่ไปก่อนเลย ปิดหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารัน เริ่มรันจากตัว Neo Core เลยแล้วกันครับ โอเคครับ ผลออกมาที่ประมาณ ยี่สิบหก เฟรม per sec นะครับผม เดี๋ยวมาลองรันตัว Quadrant Advanced ดูนะครับว่าจะออกมาที่เท่าไหร่นะครับ นะครับสกอร์ออกมาก็ประมาณ ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ หกร้อย นะครับผมนะครับตรงนี้ อยู่ต่ำกว่า Galaxy S อยู่สูงกว่า Nexus วัน สองจุดหนึ่ง นิดหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น โอ เอส สองจุดสองจุดหนึ่ง นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูว่าถ้าเกิด อัพ Froyo แล้วนี่จะแรงขึ้นแค่ไหน คราวนี้ก็มาดูในส่วนของ Multi Touch กันบ้างครับผม โดยจะใช้ตัวที่เรียกว่า Another Multi Touch Test นะครับผม ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างจะโอเค เพราะว่า มันสามารถ test ได้มากกว่า สอง จุดนะครับผม อย่างนี้นะครับ นี่คือ สอง จุด นะครับ ก็ ไม่มีการสลับจุดนะครับผมก็ถือว่าโอเค ขนาดใกล้กันแค่นี้ก็ จุดหนึ่งก็เป็นจุดหนึ่งจุดสองก็เป็นจุดสองครับคราวนี้มาลองดูถ้าเกิดมีจุดที่สาม อ่ะไม่ได้ครับแปลว่าตัว ตัว System นี่รองรับแค่ ทัชแค่สองจุดเท่านั้นนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูในส่วนของ Camera Interface บ้างครับผม นี่ครับตัว Interface Camera ของ เจ้า Stream ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็มีส่วนของ Setting นะครับผมเลือกขนาดรูปภาพ มีในส่วนของ Auto White Balance Brightness แล้วก็ Timer ถ้ากด More ก็จะมีส่วนของเลือกเลือก Macro Anti Shake ปรับ Contrast ปรับ ไอ เอส โอ ได้นะครับผม ปรับคุณภาพของ Quality ได้ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสลับเป็นโหมดวิดีโอนะครับ ก็จะมีในส่วนของนะครับ ตัวนี้จะถ่ายภาพเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับผม สูงสุด ปรับ white balance ได้นะครับผม แล้วก็เลือก Banding เอาไว้ปิดเวลาเราถ่าย พวกกล้องครับผม แล้วก็มี ถ่ายไว้ให้ขึ้น YouTube ก็กำหนดเวลาไว้ประมาณ สิบ นาที เลือก format ภาพได้ก็จะมี เอ็ม พี โฟร์ กับ เอช สองหกสาม นะครับผม นะครับ interface กล้องก็จะไม่มีอะไร เยอะแยะนะครับผมเป็นธรรมดาธรรมดาครับ นะครับผมคราวนี้ก็มาดูในส่วนของตัว internal storage นะครับผมซึ่งตัว ซึ่งเป็นตัวที่แบบจะบอกว่าเอ้ยลงแอปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับคราวนี้มาดูตัว ตัว Stream นี่จะมี internal storage ให้ประมาณสองกิกนะครับผมเนี่ยครับเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดแปด กิก ไว้ลงโปรแกรมนะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของตัว เอส ดี card ที่แถมให้คือแปดกิกนะครับ โดยรวมแล้วก็ เจ้า Stream นี่ก็ถือว่าพัฒนามาแล้วก็เปลี่ยนแปลง ยู ไอ ได้น่าสนใจทีเดียวนะครับผมโดยเฉพาะในส่วนของ notification bar ที่ผมค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามัน ทำอะไรได้เยอะดีนะครับผมแต่ว่าตำแหน่งที่อยู่มันก็แปลกไปหน่อย แต่ก็ถือว่าอยู่ใน ในระดับที่เออใช้งานเรียกใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องไป drag จากด้านบนเนี่ยลงมา อะไรเงี้ยครับผม ก็เดี๋ยวในส่วนของ review ตัว Acer Stream คงขอจบไปแค่นี้ก่อนครับผม ยังไงถ้ามีคำถามก็โพสต์กันมานะครับผม สวัสดีครับ